คนได้ฟังกัน วิจารณญาณควรเตรียมให้พร้อม ถ้าไม่มีก็ควรไปหาซื้อมาใช้ เพราะเรื่องราวต่อไปนี้บอกเลยว่าจำเป็นต้องใช้ บางทีคุณอาจจะอยากได้ภาพสวยๆในตอนที่คุณกำลังขับเรือ ญาติของคุณอาจจะกำลังตั้งกล้องเพื่อถ่ายรูปคุณจากบนหอ แต่ภาพที่ได้มานั้นมันกลับไม่ใช่หลุมใต้น้ำแต่อย่างใด แต่มันดันเป็นปากของสัตว์ยักษ์ขนาดมหึมาที่จำศีลอยู่ แน่นอนว่าคุณได้ภาพสวยๆไป เพราะอย่างที่บอก มันจำศีลอยู่ คุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินกุ้งหรือไม่ แน่นอนว่าใครๆก็ชอบ ยิ่งตกจากทะเลสดๆเนื้อก็ยิ่งเด้ง แต่ปัญหาคือคุณจะตกมันยังไง ถ้ากุ้งตัวนั้นมันมีขนาดใหญ่กว่าเรือดำน้ำ แน่นอนว่าถ้าคุณอยู่ในเรือดำน้ำลำนั้นล่ะก็ ขอจงสวดอ้อนวอน ให้บาปในการกินกุ้งของคุณไม่ลงทัณฑ์ สาธุ 99ก๊อกก๊อกก๊อก นอนหรือยัง ยังไม่นอนใช่ไหม ถ้ายังไม่นอนก็รีบนอนซะนะ เพราะเจ้านั่นก็ยังไม่นอนเหมือนกัน มันจ้องตาเขม็งอยู่มุมนั้นไง สำหรับใครที่เปิดมาฟังในตอนกลางคืนหรือก่อนนอน คุณคือผู้โชคดีใครๆก็ชอบเล่นสไลเดอร์ที่สระน้ำในตอนกลางคืน เพราะน้ำมันเย็นกำลังดี แต่ไปเล่นที่ไหนก็ดูให้ดีนะ เพราะบางทีคุณอาจจะได้เพื่อนใจดีที่อาสามาเป็นสไลเดอร์อันที่สองให้กับคุณ เอาน่า ก็เลือกเอาละกันว่าจะขึ้นสไลเดอร์อันไหน แต่ถ้าจะวิ่งกลับบ้าน ก็ต้องเป็นนักวิ่งทีมชาติเท่านั้นถึงจะทัน อย่าไปที่ห้องเก็บของคนเดียวจะดีกว่า ถ้าคุณไม่อยากได้เพื่อนเพิ่มอีกคน ถึงจะเห็นแบบนั้นก็เย็นเข้าไว้ อย่าเพิ่งกระโตกกระตาก ทำใจดีสู้เสือค่อยๆก้าวออกมา เพราะว่าเจ้านั่น มันชอบวิ่งเล่นเป็นชีวิตจิตใจ ถ้าขืนวิ่งพรวดออกมาละก็ บอกได้แค่ว่า มันจะมานั่งเฝ้าคุณที่ปลายเตียง ยันฟ้าสว่าง มีตำนานเก่าแก่เล่าไว้ว่ามันมาจากนอกโลก มันคือผู้ปรับสมดุลที่ไม่มีใครหน้าไหนหรือสิ่งใดจะต้านทาน มันจะมาเยือนก็ต่อเมื่อดาวนั้นเสื่อมโทรมและมีประชากรล้นดาว วิธีปรับสมดุลของมันก็ช่างเรียบง่าย มันจะดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในปากของมันที่มีลักษณะเป็นประตูมิติขนาดยักษ์ และทุกสิ่งที่มันดูดกลืนเข้าไป ไม่มีใครทราบ ว่าสิ่งเหล่านั้นไปโผล่ที่ไหน แต่ที่แน่ๆไม่มีสิ่งใดได้กลับออกมา อยู่บนดาวโลก ก็ช่วยรักโลกกันให้มากๆล่ะ และก็ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย จะเป็นดี สำหรับใครที่อยู่ห้องพักและมีประตูตาแมว โปรดระวัง ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากหน้าประตู ขอเตือนว่าอย่ามองลอดช่องตาแมวไปจะดีกว่า เพราะนี่ อาจเป็นภาพที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าเมื่อคุณมองลอดช่องตาแมวออกไป แต่ก็ไม่ต้องตกใจ คุณเพียงแค่ทำเหมือนและก็ทำกิจวัตรของตัวเองไปตามปกติ พอกลับมามองที่ตาแมวอีกครั้ง มันก็จะจางหายไปเอง แต่ทำไม ก็ไม่รู้ด้วยแล้วนะ เลิกเรียนแล้วก็รีบกลับบ้าน จะรอให้เจ้านั่นมันมาตัดริบบิ้นหรือยังไง นั่นไง มันเข้ามาทางหน้าต่างแล้วนั่น ถ้าจะรีบวิ่งก็รีบวิ่งตั้งแต่ตอนนี้จะดีกว่า เพราะอาหารของเจ้านั่นก็คือวิญญาณของเด็กๆที่ช่างหอมหวานซะเหลือเกิน น้องๆหนูๆที่เลิกเรียนแล้ว รีบกลับบ้านไปทำการบ้านจะดีกว่า อ๋อแล้วก็อีกอย่าง อย่าลืมกดติดตามช่องโลกสยองขวัญกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาด ตอนใหม่ๆ พระอาทิตย์ขึ้นฟ้าในยามเช้า เป็นสัญญาณของวันดีและวันใหม่ คุณอาจจะมีเพื่อนมาตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้าน หรือไม่ก็เหล่านกน้อยนานาพันธุ์มาเกาะอยู่ตรงหน้าต่าง ต่างพากันร้องเสียงเจ้ยแจ้วกันน่ารักทีเดียว แต่ก็อย่าลืมมองรอบตัวให้ดี เพราะไม่แน่นะ อาจจะมีเพื่อนคุณคนหนึ่งกำลังจ้องมองคุณอยู่มุมนั้น ในลักษณะห้อยหัว แต่ถ้าจะเรียกว่าคน ก็คงยาก เพราะมันไม่น่าจะใช่คน ที่แน่ๆมันจะปรากฏตัวออกมาทุกวันฮาโลวีนแถวพื้นที่ชนบทแห่งหนึ่ง โดยมัน จะออกเพ่นพ่านไปทั่วเพื่อหาอาหารกิน ซึ่งอาหารของมันนั้นก็คือลูกอมลูกกวาดนี่แหละ ถ้าคุณทำงานอยู่ในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งและบังเอิญพบเห็นมันเข้าละก็ ยื่นลูกกวาดให้มันสักถุง เดี๋ยวมันก็จะจากไปเอง แต่ถ้าคุณเอาไม้ไล่ตีมันละก็ บอกได้แค่ว่า มันจะสาปให้คุณกลายเป็นพลัมกินแฟนทอม เหมือนเช่นพวกมัน พ่อแม่ของคุณ มักจะกำชับกับคุณใช่ไหม ว่าอย่ากลับบ้านดึกดื่น เพราะถนนหนทางในยามวิกาลนั้น มันช่างอันตราย และเต็มไปด้วยผู้คนที่ไม่ประสงค์ดี แต่ณที่หมู่บ้านต้องสาปแห่งหนึ่ง คุณอาจจะเจอกับอะไรที่หนักกว่านั้นเยอะ อย่างเช่นเจ้านั่นไง แน่นอนว่าถ้ามันเห็นคุณเข้าละก็ มันจะลอยตามคุณมา และในตอนนั้นแหละ ที่จะเป็นนาทีชี้ตาย ถ้าหากว่าคุณหนีมันรอดก็แล้วไป แต่ถ้าหากว่าคุณหนีมันไม่พ้นละก็ คุณ จะหายไปจากโลกนี้ทันที ใครๆก็ชื่นชอบการตกแต่งห้องสไตล์บ้องแบว โดยเฉพาะโทนสีพาสเทลอะไรทำนองนั้น พอเวลาเหนื่อยๆและกลับมาถึงห้อง ห้องของคุณนั้นมันก็เปรียบเสมือนที่พักใจดีๆนี่แหละ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนจะมีบางสิ่ง ที่มันช่างขัดกับตรีมห้องซะเหลือเกิน มันยืนอยู่นอกประตูนั้นไง แน่นอนว่า มันก็คือเพื่อนที่แสนน่ารักของคุณนั่นเอง ก้อนนะ ยังไงก็อย่าเพิ่งออกจากห้องแล้วกัน รอให้มันไปจากประตูเสียก่อน ถ้าขืนวิ่งพรวดออกไปละก็ บอกได้คำเดียวว่า ตุยแน่ ว่ากันว่าในบ้านร้างแห่งหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่น ถ้าคุณอยากจะไปล่าท้ากุ๊กกู คุณก็อาจจะได้พบเจอกับผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งโดยเธอจะนั่งกอดเข่าอยู่ที่มุมห้อง สิ่งที่คุณต้องทำหลังจากนั้นก็คือเดินเข้าไปหาเธอ แล้วขอพรหนึ่งข้อจากเธอ ซึ่งพรหนึ่งข้อที่คุณขอไปนั้น ไม่ว่าคุณจะขออะไรก็ตาม มันจะเป็นจริงทันทีในวันถัดไป ขอรวยล้นฟ้าก็ได้รวยล้นฟ้าสมใจ ขอให้เป็นเจ้าโลก ก็ได้เป็นเจ้าโลกกันเลย แต่ก็ต้องขอเตือนก่อนนะว่าในทางกลับกัน ถ้าหากว่าคุณพบเห็นเธอเข้าและดันวิ่งหนีละก็ เธอจะตามคุณไปทันที โดยที่ตัวเธอนั้นไม่ได้ลุกออกจากที่แต่อย่างใด ใช่แล้ว มีเพียงแค่ศีรษะของเธอเท่านั้นที่ลอยตามคุณไป ถ้าจะเรียกให้ถูก ต้องเรียกว่ายืดตามคุณไปจะดีกว่า ก้อนนะ ถ้าใบหน้าของเธอนั้นลอยไปจุ๊บคุณเข้าละก็ บอกได้แค่ว่า บันเทิง ถ้าชื่นชอบเรื่องราวสยองขวัญฟังสบายก่อนนอน อย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่ ตอนหน้า